วัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยคลิปนี้นะคะเราจะไปเปิดสถิติ ห้า ครั้งหลังสุดนะคะ ก่อนที่สาวไทยของเราจะลงสนามดวลกับทีมโดมินิกันค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะ พบกับโดมินิกันในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง นัดแรกวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ พร้อมเปิดสถิติ ห้า ครั้งหลังสุดค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การแข่งขัน วอลเลย์บอลเนชั่นลีก หรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง ณ เขตบริหารพิเศษมาเก๊า สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งโปรแกรมของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ จะต้องลงสนามพบกับทีมชาติโดมินิกันเป็นนัดแรกในสัปดาห์ที่ สอง ค่ะ โดยจะลงสนามนะคะ พบกันเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาในบ้านเราเลยค่ะ และสำหรับสถิติ ห้า ครั้งหลังสุดนะคะ ที่ไทยเจอกับโดมินิกันนะคะ ต้องบอกว่าไทยเราเนี่ยชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นะคะ ซึ่งรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไทยชนะโดมินิกันไป สามต่อสอง เซต รายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้โดมินิกันไป หนึ่งต่อสาม เซต รายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแพ้โดมินิกันไปอีก ศูนย์ต่อสาม เซต รายการเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า ไทยแพ้โดมินิกันไป สองต่อสาม เซต และรายการเนชั่นลีก สองพันสิบแปด นะคะ ไทยแพ้โดมินิกันไป ศูนย์ต่อสาม เซตค่ะ ต้องบอกว่าสถิติ ห้า ครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยนะคะ ไทยเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้มากกว่าชนะนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันแหละค่ะว่าการเจอกันในครั้งนี้นะคะ ไทยจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ และโค้ชยะณัฐพงศ์ศรีสมุทรนาคนะคะ ได้เปิดเผยว่าการซ้อมครั้งนี้นะคะ นักกีฬาจะได้ปรับสายตาเข้ากับแสงไฟในสนาม ส่วนการวางผู้เล่นนะคะ ที่จะใช้ในเกมเจอโดมินิกันเนี่ย ก็น่าจะต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์ค่ะ โดยนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะคะ ที่ขึ้นมาเป็นเซตเตอร์เบอร์หนึ่งแทนชมพู่พรพันธ์นะคะ ที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปในสนามแรกนะคะ ระบุว่าใช้เวลาปรับตัวสภาพสนามไม่นานค่ะ เพราะว่าที่มาเก๊ามีเวลาใกล้กับไทย ในขณะที่เพียวอัชราพรคงยศนะคะ ที่ได้เดินทางร่วมทีมมาในสนามนี้ด้วยนะคะ ก็ยอมรับว่าแม้ร่างกายจะยังไม่เต็มร้อย แต่อยากลงสนามไปช่วยเพื่อนๆร่วมทีมค่ะ และถ้าจะให้แอดวิเคราะห์นะคะ ความเป็นไปได้ที่ทีมสาวไทยของเราจะล้มทีมโดมินิกันเนี่ย ความเป็นไปได้ก็มี ห้าสิบห้าสิบ เลยนะคะ ถึงแม้ว่า ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ย เราจะแพ้เขามากกว่าชนะ แต่การเจอกันในแต่ละครั้งสังเกตนะคะว่าเราจะเล่นกับโดมินิกันได้สูสีมาก แล้วแต้มก็ค่อนข้างสูสีด้วย ถึงแม้ว่าในบางครั้งเราจะแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม หรือว่า ศูนย์ต่อหนึ่ง ก็ตาม แต่แต้มค่อนข้างสูสีมากๆเลยค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ ทีมไทยของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบโดมินิกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าทีมไทยของเราอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าเราไม่มีพรพันธ์นะคะ มือเซตเบอร์หนึ่งของเราตอนนี้ที่ได้รับอาการบาดเจ็บก็เลยต้องพักยาวเลยค่ะ ก็เลยให้นุกนิกนะคะ ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในตัวเซตแทนค่ะในตอนนี้ แล้วก็มีน้องเนยนะคะ จาก ยู ยี่สิบ เข้ามาร่วมทีมด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเล่นกันแบบเข้าขาเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะ ตรงเนี้ยเป็นข้อเสียเปรียบของทีมสาวไทยเรามากๆเลย เพราะว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่ามือเซตเนี่ยเป็นหัวใจหลักของทีมเลย เพราะเราเป็นทีมที่เล่นบอลแบบผสม ถ้าตัวเซตไม่ดีเราก็อาจจะลุกได้ไม่หลากหลาย ทำให้การบุกของเราไม่มีประสิทธิภาพมากพอค่ะ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะคะ แฟนๆก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะ เราก็มีลุ้นที่จะเอาชนะเขาได้ เพราะเราก็เคยชนะเขามาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของ วี เอ็น แอล ล่าสุดกันดีกว่านะคะ ล่าสุดนะคะทีมโดมินิกันนะคะ อยู่ในอันดับที่ สิบ ค่ะ แข่งทั้งหมด สี่ ครั้งชนะ สอง แพ้ สอง มี หก คะแนนค่ะ ส่วนทีมไทยของเรานะคะ อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของตารางค่ะ แข่ง สี่ นัดยังไม่ชนะเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีคะแนนด้วยค่ะ และสำหรับโปรแกรมในสนามที่ สอง ของสาวไทยของเรานะคะ นอกจากจะเจอกับโดมินิกันแล้ว เราก็ยังมีโปรแกรมเจอกับฝรั่งเศส จีน แล้วก็บราซิลด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คิดว่าทีมไทยของเราจะสามารถเอาชนะทีมโดมินิกันได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ